คันนี้นะครับกระบะครับกระบะแคปยกสูงครับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลขนาด 2.4 ครับ ลายของตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับ6 สปีดครับล้อด้านข้างครับใส่ล้อ TE 37ขนาด16 นิ้วให้ด้วยครับยางของที่ห้องแอนคุกครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีให้ครับบันไดด้านข้างมีให้ครับรถสภาพสวยๆเลยคันนี้ปี 2016 ภายในครับลูกค้าจะได้เลยของตัวเบาะผ้าครับพวงมาลัยเป็นธรรมดานะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ครับเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะครับเกียร์เป็น6 สปีดครับมีหน้าจอของตัวระบบ Android ครับแอร์เป็น manual ปกติเลยครับราคาถูกๆนะครับคันนี้ 399,000 ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในของตัวรถกระบะครับยกสูงครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดครับปี 2016 คันนี้เลยกับตัว Mitsubishi Triton ครับเดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดเต็มๆของรถคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับเม้งเพชรยนต์ครับ ด้านหน้าครับเรามีลายของตัวรถกระบะครับยกสูงครับที่เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดครับ ตัวปี 2016 ตรงนี้มานำเสนอเลยกับ Mitsubishi ครับ Triton 2.4 ครับ GLS Plus ครับคันนี้ ลายของตัวเป็น Mega Cab ครับเป็นลายของตัวแคปเปิดได้ครับคันนี้รายละเอียดของตัวเลขไมล์ครับอยู่ที่ 200,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 399,000 บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดของตัวรถกระบะครับตระกูลของตัว Mitsubishi Triton ครับปี 2016 คันนี้เลยสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟครับลูกค้าจะได้ไฟที่เป็น multi-reflector ครับด้านในจะเป็นหลอดไฟที่เป็นฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มปกติเลยคันนี้ดีไซน์ของตัวไฟ Mitsubishi Triton ครับจะทำโคมไฟด้านหน้าครับออกมาค่อนข้างจะดีไซน์ออกมาเป็นลาย curve ครับสวยๆเลยรอยโคมไฟครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยร้าวนะครับเดี๋ยวผมทำการขัดเลยของตัวโคมงานให้จากด้านหน้าครับทำเป็นแผงของตัวโครเมียมนะครับที่ตัดคาดลงมาครับโลโก้มิตซูยังอยู่ชัดเจนครับ ไฟฝั่งขวาครับสภาพเหมือนเดิมครับไฟของตัวไฟ multi-reflector ครับข้างในจะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับสภาพโคมก็เดิมๆเหมือนกันครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับของตัวโคม ครับคันนี้ลูกค้าจะได้อะไรของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับจะติดตั้งด้านล่างนะครับคล้ายๆสปอตไลท์ครับด้านล่างของตัวกระจังด้านหน้า ลายของตัวกรอบของตัวโคมไฟครับจะตัดในส่วนตัวกรอบพลาสติกครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินครับลายของตัวไฟตัดหมอกสภาพเดิมๆเลยกระจังด้านหน้าปกติครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับ กระจังฝั่งไฟตัดหมอกฝั่งขวาครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันมีลายของตัว trim หรือขอบของตัวสีบรอนซ์นะครับที่เป็นพลาสติก ครับด้านหน้าลูกค้าจะได้ลายของตัวทะเบียนครับที่เป็น3 ทเท่าคสพครับ2302ครับกรุงเทพมหานครครับ ลายของตัวครับ กันชนด้านหน้าครับสภาพ ด้านล่างครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดขอบที่เป็นสีเทานะครับรถคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลย ฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับรายละเอียดของตัวมุมสามเหลี่ยมครับของตัวฝากระโปรงครับ curve ยังเหมือนเดิมครับไม่มีรอยเลิกยิ้มหรือรอยบุบตัวฝากระโปรงครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าของตัว MITSUBISHI TRITON ครับจะทำรายละเอียดตัวขอบสามเหลี่ยมครับเป็น4เส้นนะครับเป็น5เส้นครับโทษทีครับ จะทำเป็น curve 5เส้นนะครับตรงฝากระโปรงด้านหน้า curve สภาพเหมือนเดิมครับปกติเลยรายละเอียดของคันนี้เราติดฟิล์มมาให้60ครับด้านหน้าเปอร์เซ็นต์ด้านข้างเป็น 80% นะครับ รายละเอียดของตัวภาษีพรบครับเราต่อให้ถึงปี67เลยเดี๋ยวเราดูแลให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้นเสาสัญญาณมีให้ครับด้านบน กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวก็กระจกมองข้างครับฝาครอบเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ ลายของตัวหูช้างครับจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ รถสภาพสวยๆเดิมๆเลยคันนี้ MITSUBISHI ครับจะตีลายของตัว โป่งซุ้มล้อครับตรงนี้เป็นรายละเอียดของตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับล้อได้ TE 37ครับ ขนาดครับตรงนี้อยู่ที่16นิ้วครับหน้ายางครับอยู่ที่265ครับความหนาที่60เลยเป็นยาง R16 นะครับ รายละเอียดของตัวปียางครับปียางปี2019นะครับคันนี้ ให้ลูกค้าเห็นก่อนยางปี2019เลย ได้รายละเอียดของน็อตที่เป็น6รูครับด้านหน้าเป็นเบรกดิส รายละเอียดของตัวยางครับยี่ห้อแฮนคุกเลยครับสภาพเดิมๆครับถ้าลูกค้า สนใจเลยของตัว รถที่ยางหนาๆตรงนี้ผมแนะนำเลยครับเพราะหน้ายางออกแนวคล้ายๆออฟโรดครับนิดหนึ่งครับสภาพเดิมๆไม่ต้องกลัวครับ สามารถขับในพื้นที่ ลูกรังตรงนี้ได้ไม่มีปัญหาครับสภาพโช้คด้านหน้าเหมือนเดิมเหมือนกันครับ แห้งๆเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับ ซุ้มล้อข้างกว้างเลยครับเหลือระยะแก็บค่อนข้างจะเยอะครับในส่วนตัวซุ้มล้อข้างหน้าเลยพลาสติกทุกอย่างเหมือนเดิมชัดเจนปกติครับ ด้านข้างครับจะมีบันไดขึ้นให้ทางลูกค้านะครับฝั่งซ้ายครับเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับตัดกับขอบที่เป็นสีดำนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมครับเหมือนเดิมปกติครับกันสาดมีติดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กระจกครับแท้ๆเดิมๆครับ แท้ๆเดิมๆเลยกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ประตูครับการดีไซน์ขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับสีดำตัดในส่วนตัวสีเทานะครับด้านข้างเป็นวัสดุผ้านะครับหุ้ม แล้วก็ตัดวัสดุที่เป็นสีเทาด้านล่างจะเป็น กระจกเลื่อนไฟฟ้าปกติครับ ตัดขอบทิมครับที่เป็นพลาสติกสีดำด้านหน้าครับตัดขอบด้านล่างสีบรอนซ์ ที่วางแก้วน้ำมีให้เหมือนเดิมครับรายละเอียดของตัว tweeter ด้านข้างมีให้ครับ tweeter ที่เป็นหูช้างครับด้านข้างมีให้เหมือนเดิม ลำโพงด้านล่างมีเหมือนเดิมครับหัวน็อตทุกอย่าง รอยยึดไม่มีการถอดของตัวหัวน็อตนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย รถสภาพสวยๆเลยคันนี้ปี 2016 ครับกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 2.4 ครับดีเซลคันนี้เลย รอยเป็นอาร์คครับทุกอย่างเหมือนเดิมปกติ เชื่อมจากโรงงานปกตินะครับคันนี้ฝาเป็นอาร์ตตะเข็บซิลิโคนด้านข้างเหมือนเดิมเหมือนกันครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ เบาะภายในครับจะได้เบาะที่เป็นเบาะผ้าครับ สามารถปรับเลยของตัวเบาะด้านข้างครับได้4ระดับปกติเลย ด้านจับของบุคคลครึ่งมีให้นะครับ รายของตัวแคปครับเป็นแคปเปิดได้ครับคันนี้ด้านบนครับตัดสีเบจครับด้านล่างตัดในส่วนตัวพลาสติกที่เป็นสีดำครับมีลำโพงด้านข้างให้ที่วางแก้วน้ำครับแล้วก็ที่เปิดของตัวแคปด้านหลังนะครับ เสาด้านหลังครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกัน หัวน็อตทุกอย่างเรียบคมๆเหมือนเดิมเลย ไม่มีการถอดนะครับหรือการชนโครงสร้างครับเพชรยนต์วารันตีให้เหรอครับในส่วนตัวโครงสร้างถ้าลูกค้ารับรถไปจนรถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักครับรับซื้อคืน 100% ครับด้านหลังครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับหุ้ม สภาพเหมือนเดิมครับแล้วก็สามารถยกเบาะตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวชุดประแจอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยของตัวชุดประแจแม่แรงตรงนี้ให้ทางลูกค้านะครับ ทุกอย่างแคปสภาพเหมือนเดิมปกติเลยครับคันนี้ มาที่ของตัวล้อครับฝั่งซ้ายด้านหลังครับ ล้อครับ T37 ครับสีทองขนาด 16 นิ้วครับเป็นน็อต6รูด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับอาจจะมีอะไรของตัวฝุ่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างเบื้องต้นก่อนส่งมอบทางลูกค้าครับคันนี้ยางปี 19 เลยยางของตัวยี่ห้อแฮนคุกครับหน้ายางสภาพเหมือนเดิม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยร้าวของตัวหน้ายางนะครับรอยแคสซีโครงสร้างสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันไม่มีการชนโครงสร้างครับหรือการเชื่อมต่อเพิ่มเติมมา ซุ้มล้อพลาสติกครับบังโคลนมีให้เหมือนเดิมปกติครับคันนี้ สติ๊กเกอร์ครับของตัวไททันพัทยังมีให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ครับ ตัว GLS ครับตัวพัดยกสูงนะครับ ไฟโคมไฟด้านหลังครับได้ไฟหลอดไส้ทั้ง3หลอดเลยครับคันนี้ nameplate ของตัวไททันมีให้กล้องมองหลังมีให้นะครับคันนี้โลโก้เหมือนเดิมด้านจับเป็นโครเมียมนะครับด้านหลัง แล้วก็รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับที่เป็นดีเซลของตัว เครื่องยนต์ของตัวนี้ครับยังมีให้ nameplate เหมือนเดิมไฟเลี้ยวด้านหลังครับเป็นไฟเลี้ยวหลอดไส้ทั้ง3หลอดนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของตัวไฟครับเบรกเพิ่มเติมมาอีก1หลอดนะครับ ด้านหลังครับที่ผมชี้เนี่ยครับเป็นไฟเบรกเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราทำการดูรายละเอียดของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังด้วยกันครับ แม็กไลเนอร์ครับตรงนี้อาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับแต่มีจุดของการยึดของให้ทั้งหมด6จุดนะครับ สามารถยึดของได้6จุดเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาครับสามารถยึดของครับสามารถบรรทุกของได้ครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังครับหรือทางที่เป็นเนินครับตรงนี้สามารถที่จะ วิ่งรถได้สบายเลยครับในของตัวรถที่เป็นไททันพัดยกสูงตัวนี้ครับ ให้ดูโครงสร้างก่อนด้านหลังสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีชนโครงสร้างแน่นอน รถสภาพสวยๆเหมือนกันโครงสร้างทุกอย่างของน็อตยังเป็นเหมือนเดิมปกติเลย รูของน็อตครับไม่มีการถอดนะครับหรือการชนโครงสร้างล้อเบ็ดอาร์ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยของตัวกันชนด้านหลังครับกันชนด้านหลังครับจะเป็นกันชนครับที่ตัดลายของตัวสีดำครับพลาสติกดำแล้วก็สีบอลด้านล่างนะครับ รายละเอียดของการดีไซน์ของตัวกันชนด้านหลังครับสภาพสวยๆเลยไม่มีรอยแตกหักนะครับคันนี้ รถสภาพสวยๆเลยคันนี้ครับ ด้านล่างครับเราดูมีรายละเอียดของตัว ล้อไหล่นะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะเปลี่ยนอะไรของตัวโช้คมาให้นะครับด้านหลังแต่ว่าโช้คสภาพเดิมๆผมดูแลให้ แล้วก็ช่วงล่างครับรอยแหนบเหมือนเดิมทุกอย่างปกติเลย ไม่มีการชนโครงสร้างด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทำการทำสปาชำระล้างเบื้องต้น ก่อนส่งมอบทางลูกค้าครับ ฝั่งขวาครับสภาพเหมือนเดิมครับตีโป่งตัวตีโป่งซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถครับล้อขนาด 16 นิ้วครับที่เป็น TE 37 สีทองเหมือนเดิมน็อต6รูด้านหลังเป็นเบรกดำครับยางปี 2016 19 ครับโทษทีครับยางยี่ห้อแฮนคุกสภาพเหมือนเดิมเหมือนกัน ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยร้าวนะครับ สภาพเดิมๆเลย รอยแคสซีโครงสร้าง ไม่มีรอยบุบหรือการเชื่อมต่อนะครับ รอยแคสซีโครงสร้าง สภาพเหมือนเดิมครับคันนี้อาจจะมีเศษฝุ่น ผมทำการชำระล้างเบื้องต้นอยู่แล้วครับแล้วก็ดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดให้ทางลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่ครับ มาได้ฝั่งขวาครับมีให้เหมือนเดิมครับที่เป็นสีดำตัดสีบอลเงินนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมครับกันสาดมีให้ กระจกครับมีให้เหมือนเดิมครับกระจก มองข้างครับมีไฟเลี้ยวให้ฝาครอบเป็นโครเมียมนะครับหูช้างเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ล้อด้านหน้าสภาพเหมือนเดิม TE 37 สีดำ น็อตล้อขนาด 16 นิ้วด้านล่างเป็นเบรกดิสนะครับ ยางยี่ห้อแฮนคุกปี 19 เหมือนเดิมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยร้าวของตัวยางหน้ายางสภาพเหมือนเดิมปกติครับ โช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเลย เดี๋ยวผมพาไปดูแถวตัวภายในดีกว่าครับ ภายในครับเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับตัดในส่วนตัววัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะผ้าหุ้มสีเทานะครับ ด้านล่างเหมือนกันครับมีลายของตัว one touch auto ครับเกี่ยวกับของตัวกระจกบานบุคคลขับครับด้ามจับเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ tweeter มีให้ หัวน็อตรอย mark สีทุกอย่างยังเหมือนเดิมปกติเลยครับ โครงสร้างทุกอย่างให้ดูก่อนครับ มีด้ามจับของคนขึ้นให้ครับคันนี้ รอยเม็ดอาร์คสภาพกลมๆเดิมๆเลยคันนี้ครับ เชื่อมจากโรงงาน robot เลยครับ cab ครับสามารถเปิดได้ ให้ดูรายของตัว cab ก่อนครับ สติกเกอร์มีให้เหมือนเดิมนะครับของตัว cab โครงสร้างรอย ลูกยางขอบประตูเหมือนเดิม ครับ ด้านบนตัดสีเบจครับที่เป็นสีเบจด้านล่างตัดมีในของตัวลำโพงครับแล้วที่วางแก้วน้ำเป็นพลาสติกสีดำนะครับ รอยโครงสร้างด้านหลังครับหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างเลย หัวน็อตครับเดิมๆนะครับไม่มีการขันของตัวประเจหรือการถอดโครงสร้างนะครับหรือการชนโครงสร้างด้านข้างนะครับ เบาะสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับด้านหลังครับเป็นลายของตัวเบาะผ้าหุ้มนะครับ แล้วก็สามารถดึงลายของตัวเบาะมาได้ครับ มี ชุดประแจแม่แรงครับอยู่ด้านล่างนะครับด้านหลัง แล้วก็อะไรของตัวเบาะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งเลย รถสภาพเดิมๆเลยหลังคาเป็นสีเบจนะครับมีไฟตรงคอนโซลให้1จุด ลายของตัวกุญแจครับเป็นตัวกุญแจรีโมทธรรมดานะครับคันนี้ ก็ลายของตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าครับสีดำครับสามารถปรับ ได้6ทิศทางครับเอนเบาะได้ครับหมุนเป็นระบบของการหมุนนะครับคันนี้ แล้วก็เลื่อนสไลด์ครับด้านหน้าจะอยู่ด้านข้างนะครับที่เป็นปุ่มดึงขึ้นด้านข้างครับ กระจกพับไฟฟ้าครับคันนี้อยู่ด้านข้างครับปรับลายของตัวกระจกเลนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยพวงมาลัยมีแอร์แบ็กคู่หน้าครับทั้งสองฝั่ง ตามจับของคนขึ้นมีให้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทอะไรของตัวเครื่องให้ทางลูกค้าดูก่อนครับ เลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ 200,000 ครับ 7,122 นะครับฝั่งซ้ายเกี่ยววัดรอบครับฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบความเร็วครับ คอนโซลด้านหน้าครับขึ้นรูปด้วยพลาสติก สีดำนะครับหน้าจอขนาด7นิ้วที่เป็น Android มีให้ครับแอร์เป็น manual ปกติเลย ฝั่งซ้ายปรับเกี่ยวกับระบบของตัวอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตรงกลางเกี่ยวกับ speed ของตัวพัดลมครับฝั่งขวาเกี่ยวกับระดับของตัวแอร์นะครับ อุณหภูมิของแอร์ แล้วก็มีปุ่มของตัว Emergency Light ครับหรือปุ่มฉุกเฉินให้ครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีอะไรของตัวสวิตช์ที่เป็นของตัวสปอตไลท์ด้านหน้าครับแล้วก็มีพอร์ตของตัว USB ครับ มี2พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ตของ Power Outlet ให้อีก1พอร์ตครับ USB มีให้2พอร์ตนะครับแล้วก็ Power Outlet มีให้1พอร์ต ช่องด้านหน้าใส่ของใส่เหรียญได้ครับปกติเลยเกียร์เป็น6 speed ครับกรณีที่เราทำการจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับต้องทำการกดเกียร์ก่อนเบื้องต้นครับ เพื่อใส่เกียร์ถอยหลังครับจะโชว์บนหน้าจอนี้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ครับคันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เหมือนเดิมที่พวงมาลัย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูพวงมาลัยก่อนว่า สามารถปรับได้กี่ระดับครับ พวงมาลัยปรับได้4ระดับนะครับคันนี้ ขึ้นลงครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติเลย พวงมาลัยปรับได้4ระดับนะครับ ก้านครับฝั่งซ้ายครับเกี่ยวที่ปัดน้ำฝนครับ4 speed ครับฝั่งขวาระบบไฟด้านหน้าครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างครับ tweeter หูช้างมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้ แล้วก็อะไรของตัวเกจลิ้นชักครับมีให้ คอนโซลด้านหน้า เบรกดึงบึงมือเป็น manual ปกตินะครับคันนี้มีที่วางแก้วน้ำ ให้ครับแล้วก็ U-box เป็นพลาสติกสีดำเหมือนกัน มีชั้นแรกครับสามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้แล้วก็ U-box ค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้ แผงบังแดดครับ มีกระจกให้ มีที่ใส่แว่นตาเล็กครับแล้วก็ไฟคอนโซลด้านหน้าแผงบังแดดของบุคคลขับไม่มีกระจกให้นะครับ สภาพเหมือนเดิมเลยรถสภาพสวยๆเลยปี 2016 ครับที่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ครับเครื่องยนต์ดีเซลครับตัว GLS ครับ ตัวยกสูงตัวพัดเลยคันนี้ตัว Mega Cab เลยถ้าลูกค้า ท่านใดครับสนใจครับสามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยเดี๋ยวเราพาไปชมเลยของตัวรถด้านหน้าห้องเครื่องด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ครับที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ครับขนาด 2.4 ครับ Common Rail ครับตัว DDI ครับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 181 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับของตัว Mitsubishi ครับคันนี้มีฝาครอบให้ครับสภาพการเดินรอบเครื่องครับปกติเลย ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับการเดินรอบเครื่องทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับ ไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงนะครับ ตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างครับส่วนของการความร้อนมีให้ครับ รอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์กลมๆเดิมๆนะครับไม่มีการเชื่อมต่อฝากระโปรงด้านหน้านะครับหรือการเก็บงานสีด้านหน้านะครับ nameplate ของตัวมกมีให้เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆเลยมีชุดของตัวระบบเบรก ABS ครับแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับ เราการันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับแล้วก็ดูแลการขายครับดูแลให้กับลูกค้าครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ครับแล้วก็ไฟฟ้าของรถยนต์แล้วก็แบตเตอรี่ครับ30 วันครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับ เราเซ็นถ่ายของเหลวให้ทุกอย่างครับยกเว้นน้ำมันเกียร์ครับตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับแต่ก่อนส่งมอบเราจะทำการตรวจสอบเช็คอะไรของตัวน้ำมันเกียร์ตรงนี้ให้ทางลูกค้าครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับอะไรของตัวรถกระบะครับเครื่อง 2.4 ครับตัวเมกะแคปครับ ตัวปี 2016 ครับสามารถเข้ามาดูในรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ ส่วนลูกค้าครับท่านใดที่สนใจในตัวรถกระบะครับ ที่เป็นกระบะแคปยกสูงครับปี 2016 ครับกับ Mitsubishi Triton 2.4 GLS ครับที่เป็นตัวพัดครับเป็นตัว Mega Cab นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 ครับราคารถอยู่ที่ 399,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูเรทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่5ปีครับ 2.79 ครับ6กับ7ปีจะเป็น 2.99 ครับเรามีบริการการส่งเซ็นเอกสารครับตามที่อยู่ลูกค้าครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับ เรามีบริการการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากเลยของตัวรถครับ Mitsubishi Triton ครับตัว 2.4 GLS ครับพัด ตัว Mega Cab ปี 2016 คันนี้ไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์แชร์ครับกด Subscribe ครับให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับผม EP หน้าเรามีเลยของตัวรถนำเข้ามาใหม่ครับเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ